Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนหวยทุกท่าน วันนี้มาพบกับเจ๊ส้ม หวยเด็ดเช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ส้มมีสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆเป็นสูตรยี่กีปักหน่วยล่างนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะปักหน่วยล่างคืออะไร ปักหน่วยล่างนะคะก็คือ 2 ตัวล่างรูดหลังนะคะ ช่วงนี้นะคะ ส้มจะลงเป็นสูตรปักนะคะเพราะว่าส้มอินกับสูตรนี้มากๆ ช่วงนี้ก็คือมันทำให้เข้าง่ายนะคะ มีโอกาสถูกสูงนะคะ ส้มก็เลยแนะนำเพื่อนๆมาเล่นเป็นปักนะคะ สูตรนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะสำหรับการปักหน่วยล่างนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ เข้ามาที่ผลรางวัลแล้วนะคะ วันนี้ส้มจะมา test สูตรให้ดูก่อนเนาะ เริ่มต้นที่ test รอบที่ 57 นะคะ สูตรของเราก็คือ 2 ตัวล่างคูณรอบนะคะ รอบที่ 55 คูณ 56 นะคะ เท่ากับ 3,080 นะคะ ตัวที่เราจะแทงก็จะเป็น 0 1 2 3 4 นะคะ และรอบที่ 57 เราแทงเข้าอยู่นะคะ ออก 83 ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปมารอบที่ 58 นะคะ เอา 2 ตัวล่างนะคะ ก็คือ 83 คูณรอบนะคะ รอบล่าสุดเมื่อกี้ก็คือรอบ 57 เนาะ ผลลัพธ์ก็คือ 4,731 นะคะ ตัวที่เราจะแทงก็จะเป็น 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วผลลัพธ์นะคะ รอบนี้เจาะไม่เข้าค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ มาเริ่มต้นเทสรอบที่ 59 ค่ะ เอา 2 ตัวล่างคูณจำนวนรอบล่าสุดเมื่อกี้ก็ 58 นะคะ เท่ากับ 3,886 นะคะ ตัวที่เราจะแทงก็คือ 6 7 8 9 0 ค่ะ แล้วผลนะคะก็คือรอบนี้เข้านะคะเป็นเลข 6 ค่ะ ต่อไปเราจะมาแทงให้เพื่อนๆดูนะคะ เทสไปด้วยเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแทงรอบที่ 66 ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมาคำนวณสูตรก่อน สูตรนะคะ เอา 2 ตัวล่างคูณด้วยจำนวนรอบล่าสุดก็คือรอบที่ 59 นะคะ ผลลัพธ์ก็จะเป็น 3,894 นะคะ ตัวที่เราจะแทงจะเป็น 4 5 6 7 8 ค่ะ โอเค สูตรก็ได้มาแล้วเนาะ ตัวเลขที่เราจะแทง แล้วเราออกมาแทงหวยกันเลยค่ะ เข้าไปที่แทงหวยนะคะ กดเป็น 2 ตัวล่างแล้วก็ลู่หลังนะคะ ตัวที่เราจะแทงเป็น 4 5 6 7 8 ค่ะ รอบนี้นะคะ เดี๋ยวส้มขอลองก่อน จะแทงที่ตัวนั้นละ 100 บาทนะคะ ก็เกินงบไปนะคะ โอเค ลองที่ตัวละ 60 โอเค เอาตัวที่ 60 ดีกว่า พอดีทุนนะคะ 3,000 วันนี้ทุน 3,000 เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นผลหวยสักครู่นะคะ เราถูกรางวัลค่ะเพื่อนๆรอบนี้บวกไป 5,400 บาทนะคะกำไร 2,400 เบาๆนะคะสำหรับรอบนี้ เดี๋ยวเรามาดูผลหวยดีกว่าว่าเลขออกอะไร เลขที่ออกนะคะก็คือ 96 ค่ะ ซึ่งเราแทงไป 4 5 6 7 8 นะคะ อยู่ในตัวที่เราแทงเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวมาคำนวณรอบที่ 61 ดีกว่า โดยใช้ผลหวยของรอบที่ 60 นะคะ ก็คือ 96 คูณด้วยรอบที่ 60 นะคะ ผลลัพธ์ก็คือ 5,760 นะคะ โอเค ตัวที่เราจะแทงก็จะเป็น 0 1 2 3 4 ค่ะ เดี๋ยวเราออกมาแทงหวยดีกว่านะคะ ส้มขออนุญาตไปแบบเร็วๆนะคะ วันนี้เข้ามาที่แทงหวยนะคะ 2 ตัวล่างรูดหลังนะคะ 0 1 2 3 4 ค่ะ รอบนี้ส้มขอแทงไปตัวละ 100 บาทค่ะ โอเค ถ้าตัวละ 100 บาทเราต้องใช้ทุนเยอะนะคะ แต่วันนี้ส้มจะมาเล่นกำไรที่เราได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวขอเป็นที่ตัวละ 50 บาทดีกว่า วางเดิมพันไปเลยจ้า เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลหวยสักครู่นะคะ เราถูกรางวัลค่ะเพื่อนๆบวกไป 4,500 บาทจ้าสำหรับรอบนี้ดูผลหวยดีกว่า อ๋อ เลขออกเป็น 21 นะคะ ซึ่งเราปักเลข 1 นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเทสรอบที่ 62 ดีกว่า เอาผลหวยของรอบที่ 61 นะคะ 21 คูณ 61 นะคะ ผลลัพธ์ก็คือ 1,281 นะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ 2 ตัวล่างรุ่นหลังค่ะ 1 2 3 4 5 นะคะ รอบนี้ส้มขอแทงตัวเท่าไหร่ดี ตัวละ 50 บาทกันนะ โอ้ไม่โอเคเนาะ ได้กำไรน้อย เดี๋ยวลองเป็นที่ตัวละ 70 บาทดูค่ะ อ๋อโอเค ตัวละ 70 บาทนะคะ ทุนก็จะใช้เป็น 3,500 นะคะ เอากำไรมาเล่นเนาะ วางเดิมพันไปเลยค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นผลหวยสักครู่นะคะ เราถูกรางวัลค่ะ รอบนี้บวกไป 6,300 บาทจ้า เดี๋ยวมาดูผลรางวัลดีกว่า รอบที่ 62 นะคะ เราแทงเลข 2 แตกค่ะเพื่อนๆออก 82 นะคะอ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณรอบที่ 63 นะคะ เอา 82 คูณด้วย 62 นะคะ ผลลัพธ์ก็จะเป็น 5,084 นะคะ ตัวที่เราจะแทงจะเป็น 4 5 6 7 8 ค่ะ งั้นเราออกมาแทงหวยกันดีกว่าค่ะ รอบที่ 63 ค่ะ 2 ตัวล่างรูดหลังนะคะ แทงเลข 4 5 6 7 8 นะคะ รอบนี้ส้มขอลงเป็นที่ตัวละเท่าไหร่ดี เดี๋ยวขอคำนวณก่อน ตัวละ100โอเคค่ะ ตัวละ100 บาทดีกว่า ทุนก็จะใช้ 5,000 นะคะสำหรับรอบนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลหวยสักครู่ค่ะ เราถูกรางวัลค่ะเพื่อนๆ รอบนี้บวกไป 9,000 บาทค่ะ กำไร 4,000 เบาๆนะคะ เดี๋ยวมาดูผลหวยค่ะ ผลหวยก็คือ 96 นะคะ อยู่ในเลขที่เราแทงพอดีเลยนะคะ เลข 6 มาคำนวณรอบที่ 64 ดีกว่าค่ะ เอาเป็น 96 คูณด้วย 63 นะคะ ผลลัพธ์นะคะก็ได้เป็น 6,048 นะคะ ตัวที่เราแทงก็จะเป็น 89012 ค่ะ ออกมาแทงหวยดีกว่าค่ะเพื่อนๆ เลือกที่แทงหวยนะคะ 2 ตัวล่างรูดหลังนะคะ แทงเลข 89012 ค่ะ โอเค เราแทงที่ตัวละ 100 บาทนะคะ รอบนี้ ทุน 5,000 เหมือนเดิมจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นผลหวยสักครู่นะคะ เราแทงถูกไหม เหมือนจะแทงไม่ถูกนะคะ รอบนี้ เดี๋ยวขอมาดูผลรางวัลกันนะคะ โอเคค่ะ รอบนี้เราถูกอยู่นะคะ บวกไป 9,000 บาทค่ะ อ๋อ เราถูกเลข 9 ค่ะ 69 นะคะ อยู่ในเลขที่เราแทงพอดีเลยค่ะ โอ้ยค่อยสบายใจหน่อยเนาะ นึกว่ารอบเมื่อกี้ไม่ถูกลงทุนไปเยอะอยู่นะ โอเคค่ะ สูตรนี้เข้าดีมากเลยนะคะ ส้มลองเทสแล้วให้เพื่อนๆดูเนี่ย โอเคนะคะ จากทุน 3,000 นะคะ กำไรนะคะ 1,500 เบาๆจ้า สูตรนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถนำไปเล่นได้เลยค่ะ ไม่หวงสูตรกันค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้สูตรเพิ่มนะคะ ทักมาที่ LINE เลยค่ะ LINE Official ของเรานะคะ LINE SMWin จ้า เดี๋ยวส้มจะขึ้นไว้ให้นะคะ สนใจเข้ากลุ่มนะคะ อยากได้แนวทางหวยนะคะ เข้ามาเลยค่ะ ทักมาเลย เดี๋ยวส้มจะดึงเข้ากลุ่มนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สูตรนี้ไม่ยากเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาถอนเงินกันดีกว่าเนาะ มัวแต่พูด เข้ามาที่ถอนเงินกันเลยค่ะ ขออนุญาตเบอร์ชื่อบัญชีนะคะ วันนี้เราจะถอน 10,800 บาท เก็บเศษไว้เล่นเนาะ เดี๋ยวเรามารอเงินเข้าสักครู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับสูตรนี้ง่ายมากไหมคะ สูตรเข้าดีมากเนาะจากการ test แล้วก็ ดูการแทงของส้มแล้วนะคะ เราไม่หวงสูตรกันนะคะเพื่อนๆทักมาที่ LINE @smwin นะคะ อย่าลืมทักมานะโอเคเงินก็เข้าแล้วนะคะ ส้มขออนุญาตจบคลิปก่อนนะ วันนี้คือแบบเพลียมากเลยนะคะ แต่ว่าก็ได้ตังค์แล้วก็สบายใจเนาะคนไหนนะคะ อยากพูดคุยอะไรกับส้มก็ทักมาเลยนะ วันนี้นะคะ ส้มก็ขอไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย